ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ มาแวะเวียนมาหาหน่อไม้อีกตามเคยอีกเช่นเคยนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หาหน่อไม้นะพี่น้อง ไม่มีหน่อไม้เลยพี่น้องเนาะ มีแต่กอครับ ไม่มีหน่อไม้สักหน่อครับ มีแต่กอไผ่ นี่ใจ ใจ ใจนี่ นี่ครับ เห็นหน่อนะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ครับ นี่ครับ ได้แล้วหนึ่งหน่อพี่น้อง นี่ครับ นี่ได้แล้วครับ ได้ไปหนึ่งหน่อแล้วพี่น้องเนาะ เอาไปลวกจิ้มแจ่วแซ่บพี่น้องเนาะ มาฝากพี่ฝากน้องกันสู่คนครับเนาะ ไปครับ นี่ครับ ได้หนึ่งหน่อแล้วครับ ไปหาต่อเลยพี่น้อง ไปหาต่อกันเลยครับ ไปหาต่อกันเลย หาต่อ หาต่อครับ ไปครับ ไปเบิ่งต่อครับ มาฝากพี่ฝากน้องกันครับเนาะครับเนาะ ไปหาหน่อไม้กันต่อครับพี่เนาะ บ่ฮู้ว่าสิมีบ่พี่น้องเนาะ โอ้ย มดหลายพี่น้องเนาะ มดหลายหลายครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องกันครับ คุณหนอน ไปครับ จะพาพี่น้องมาหาหน่อไม้กัน ไม่รู้จะได้ป่ะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เจออีกแล้วครับ นี่ครับ เจออีกหน่อแล้วนะครับ ไปครับ หากันต่อเลยพี่น้อง นี่วะนี่ นี่ มันดู มาครับ มาหาอยู่หากินตามธรรมชาติ ชาวป่าชาวเขาเรา ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องเนาะ เป็นการกินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินก็ครับพี่น้องเนาะ ม่วนๆ กันครับเนาะ ไปหากินแบบธรรมชาติกัน บ่มีอย่างมากมายครับเนาะ สวัสดีทักทายหาพี่น้องกันครับเนาะ แซ่บๆ พี่น้องเนาะ ได้ไปก็ต้มแกงกันเนาะ แกงแซ่บ มาฝากพี่ฝากน้องกันธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ มีหรือไม่มีเราก็มาหาดูก่อนพี่น้องเนาะ หาไปอาจจะพ้อเห็ดปวก เห็ดแกงแซ่บๆ ก็ได้นะพี่น้องเนาะ หาแต่ธรรมชาติกัน ว่างเว้นกันก็หาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะ ทักทาย ทักทายหาเพื่อนฝูงทุกท่าน ทุกท่าน สุขุทุกคนครับเนาะ จากมีก็หาก่อนพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ เดินชมหาดูก่อนครับเนาะ มาพาพี่น้องมาหาหน่อไม้ครับเนาะ นี่ครับ เป็นกอไผ่ กอไผ่กอไร่เนาะพี่น้องเนาะ มีหลายครับหน่อไม้เนาะ มีแต่กอครับ ไม่มีหน่อไม้ให้เราเห็นเลยครับเนาะ เพราะว่ามันอยู่ข้างทางพี่น้องเนาะ มันอยู่ข้างทางแล้วก็มาหาดูก่อนพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าพี่น้องเนาะ จังใดฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้อะเป็นคลิปหาหน่อไม้แต่ธรรมชาติพี่น้อง บ้านๆเราพี่น้อง นี่ครับ หาแบบบ้านๆเราครับนะ ทักทายหาเพื่อนฝูงทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับนะ โชคดีมีชัยอยู่ดีมีแฮงครับ สำหรับวันอาทิตย์ครับ สวัสดี บ๊ายบายครับ ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะพี่น้องเนาะ นี่น้าใจพาพี่น้องมาหาหน่อไม้ครับเนาะ มาหาหน่อไม้ครับ มาหาหน่อไม้ไปกินนะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมีหน่อพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาส่องหาหน่อไม้กันครับเนาะ เหลียวเบิ่งท่าแล้วบ่มีจักหน่อพี่น้องเนาะ หน่อไม้ก็หายหมดพี่น้องเนาะ บ่มีจักหน่อพี่น้องเนาะ ส่องซ้ายส่องขวา ส่องขวาส่องซ้ายก็บ่มีจักหน่อพี่น้องเนาะ เอาฝากพี่ฝากน้องกันเนาะ หากินแบบธรรมชาติ หากินแบบพออยู่พอกินพี่น้องเนาะ เดี๋ยวน้าใจพาพี่น้องไปหามันต่อพี่น้องเนาะ นี่ครับ อยู่ในป่าในดงนะพี่น้องเนาะ เดินไปนะ ไปหาอยู่หากินเหมือนเดิมพี่น้องเนาะ ทักทายหาพี่น้องกัน มาหาอยู่หากินหน่อไม้ หน่อมงหน่อไม้พี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าหน่อไม้สิมีบ่พี่น้องเนาะ หาส่องหน่อไม้กัน ทักทายไปหาเพื่อนทุกท่านสุขุมคนตอนสายๆครับเนาะ ตอนสายๆหาอยู่หากินเนาะพี่เนาะ หน่อไม้ก็มีจักหน่อพี่น้องเนาะ มันอึดอยากครับหน่อไม้ก็ได้ ส่องแล้วส่องอีก ส่องอีก ส่องแล้วก็มีจักหน่อพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่ามันไปอยู่ไสหมดเนาะหน่อไม้เนาะ หน่อไม้เอ้ย หน่อไม้เอ้ย คันอยู่แถวนี้ก็รับเด้อ ตอบรับไปเด้อหน่อไม้เอ้ยครับเนาะ นี่ครับ มาหาส่องหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปย่างมาก็บ่มีจักหน่อ บ่สิไปอยู่ไสหน่อไม้ก็ได้ครับเนาะ จั่งใดฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ หากินแบบธรรมชาติธรรมชาติพี่น้อง แต่บ่มีหน่อไม้ครับเนาะ หน่อไม้ก็อึดอยากพี่น้องเนาะ เพราะมันอยู่ใกล้ทางพี่น้องเนาะ อยู่ใกล้ทางครับเนาะ นี่ครับ ส่องหาก็บ่มีจักหน่อพี่น้องเนาะ ทักทายหาพี่หาน้องกันครับเนาะ สวัสดีตอนเช้าๆครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ทักทายหาพี่หาน้องกันครับเนาะ ส่องแล้วส่องอีกก็บ่มีจักหน่อพี่น้องเนาะ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ คลิปหาหน่อไม้ไม่ได้สักหน่อครับ สวัสดีครับ
เอาไป ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะพี่น้องเนาะ มาดูผลงานสำหรับวันนี้เนาะ มาดูผลงานเช้าวันอาทิตย์นะพี่น้อง เช้าวันอาทิตย์เราก็ได้ดอกอัญชันพอพี่น้องเนาะ ดอกอัญชันครับ ดอกอัญชันด้วย ดอกอัญชันงามๆครับ มัน แล้วก็มีหน่อไม้ด้วยเนาะ นี่ครับ แล้วก็หลังๆหน่อไม้เนาะ โอ้ย หน่อไม้งามครับ งาม หน่องามครับเนาะ นี่หน่อไม้ครับ นี่เป็นผลงานวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นผลงานวันนี้ของเราครับเนาะ ทักทายหาพี่น้องกัน หาอยู่หากินแบบบ้านๆ พี่น้องเนาะ บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ เฮา ทำมาหากินกันไปพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮา บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ไปหาหน่อไม้กัน หาหน่อไม้มาได้แค่นี้วะ ได้หลายเติบพี่น้องเนาะ ครับ เทหมดครับ ครับ เทหมดก่อนพี่น้องเนาะ นี่ ดอกอัญชัน ได้ดอกอัญชันมาหลายเติบพี่น้องเนาะ นี่ก็มันดัง มันไปล้างไอ้หน่อน้อยๆ ครับเนาะ หน่อน้อยๆ ครับเนี่ย ล้าง แล้วเฮาสิแกะต้มกันพี่น้องเนาะ นี่ครับ ได้แกะต้มกัน เป็นการทำมาหาอยู่หากินพี่น้องเนาะ บ่มีหยังหลายครับ แล้วก็จากเฮาก็ไปหาหอยแหน่ หาหน่อหมกหน่อไม้กันนะ หาตามธรรมชาติกันไป เฮาจะบ่ต้องซื้อหาพี่น้องเนาะ เป็นหน่องามครับ นี่หน่องามเลยครับ หน่อไม้ครับ แต่ว่าเนี่ยจ้ะ ผมว่าเขาเอิ้นว่าหน่อหยังพี่น้องเนาะครับ คันท่านใดที่ฮู้ก็คอมเมนต์บอกจ้ะนะครับเนาะ นี่ครับ หน่องามก็เลยครับเนาะ สวยๆ งามครับ เป็นหน่อหลังขึ้นมาใหม่เนาะ หลังจากฝนตก ก็ทำมาหากินพี่น้องเนาะ นี่ครับ ทำมาหากินแบบบ้านๆ เฮา ตามธรรมชาติเฮา แล้วก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะพี่น้องเด้อ การทำมาหากินเฮา แบบบ้านเฮาบ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ นี่ครับ เป็นเดิมๆ เฮา หน่องามไปสวยเนาะ อันนี้เฮาล้างไว้แกะไว้แกงเนาะ ต้มแกง ต้มจืดๆ พี่น้องเนาะ นี่ครับ ต้มแซ่บๆ ต้มจืดๆ กัน มาถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องกันสู่ผู้ชมครับเนาะ ท่านใดท่านไหนที่รับชมเราก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หน่อใหม่ๆ อ่อนๆ อูรัวเลยพี่น้องเนาะ เอาตัวแกะ แกะก็สิเตรียมปอกต้ม จืดๆ แล้วเขาได้แกงเนาะ แกงหน่อไม้กัน นี่ครับ หน่อตะปอกแตะแป๊กพี่น้องเนาะ หน่อน้อยๆ งามเลยครับเนาะ เบิ่ง หน่องามกัน ตะปอกแตะแป๊กเนาะ แล้วฝากพี่ฝากน้องครับ เป็นการทำมาหากินแบบบ้านๆ เนาะ เฮาบ่มีหยังหลายเนาะ เฮาของกินเนี่ย เฮาบ่ได้กินหาหรูหาหรา แต่ว่าเฮามีความสุขพี่น้องเนาะ นี่ เฮามีความสุขในการหา ในการกินเฮาพอแล้วพี่น้อง กินเพื่ออยู่ บ่ได้อยู่เพื่อกินคือเก่าพี่น้องเนาะ แซ่บๆ เหมือนกันครับ สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ก็ขอบ๊ายบายให้พี่น้องโชคดี จบกันที่คลิปหาหน่อไม้สวยๆ งามครับ สุดยอด แจ่ม สู้ๆ ครับน้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ